โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามุกดาหาร เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียน แปดร้อยสี่สิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ห้าสิบสอง คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายเนรมิตกฤตตาคม โรงเรียนนำระบบกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ใบหม่อนโมเดล ในการขับเคลื่อนโครงการกิจกรรม ไปสู่เป้าหมายของโรงเรียน ผลการขับเคลื่อนการประกันคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้คุณภาพของผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอน ได้รับการพัฒนาสอดคล้องกับ ห้า องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดเป้าหมาย มาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกันกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา และระดับชั้นเรียน ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา ที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศ ระบุองค์ประกอบ ตัวชี้วัด ประเด็นการพิจารณา และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพ กำหนดเป้าประสงค์ด้านคุณภาพการจัดการศึกษา ไว้ในแผนพัฒนาการศึกษาระยะ สี่ ปี มีเป้าหมายคุณภาพรายปี โดยนำผลการประเมินคุณภาพภายใน ผลการประเมินคุณภาพภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาเป็นข้อมูลฐาน ในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จของการดำเนินงาน องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพและสื่อสาร สร้างความตระหนักให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจ ในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึง และต่อเนื่อง ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี กำกับ ติดตามตรวจสอบ และนิเทศงานอย่างสม่ำเสมอ ตามปฏิทินการขับเคลื่อนคุณภาพ รายงานความก้าวหน้าของการดำเนินงานเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง และใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ผ่านกระบวนการ Lesson Study มาใช้ในกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปรับปรุงพัฒนางาน พัฒนาบุคลากร และให้ความช่วยเหลือ ขับเคลื่อนคุณภาพ และใช้นวัตกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการ ด้วยระบบคุณภาพใบหม่อนโมเดล องค์ประกอบที่ สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนมีการติดตามประเมินผล เอกสารร่องรอยที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้ โครงการกิจกรรม งานตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน มีการรายงานความก้าวหน้าของโครงการเป็นระยะ โดยเครื่องมือ วิธีการที่หลากหลาย องค์ประกอบที่ สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ โรงเรียนจัดโครงการกิจกรรม และกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความรู้ ทักษะต่างๆ ปลูกฝังเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สู่สมรรถนะสำคัญที่ต้องการให้เกิดแก่ผู้เรียน จัดทำและพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ หรือรายวิชาให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น ปรับปรุง พัฒนาหลักสูตรที่มุ่งเน้นสมรรถนะของผู้เรียน จัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ส่งเสริมการมีอาชีพ การมีงานทำ มีรายได้ระหว่างเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้ Project Based Learning พี บี แอล Active Learning ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกห้องเรียน ผู้เรียนมีความก้าวหน้าทางการเรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด มีทักษะพื้นฐาน เจตคติที่ดีต่องานอาชีพ มีความพร้อมในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ตามความต้องการและศักยภาพของตนเอง องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยจัดทำคู่มือ แนวทางการประเมินคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ส่งผลให้ระบบประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนเข้มแข็ง เป็นต้นแบบในการศึกษาดูงาน บริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำเว็บไซต์ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลสารสนเทศ ผลงาน พัฒนาข้อมูลบนเว็บไซต์ให้ทันสมัย มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน นอกจากนี้ บุคลากรทุกระดับ ปฏิบัติงานตามโครงสร้างบริหารของโรงเรียน โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการ ด้วยระบบคุณภาพใบหม่อนโมเดล จากการที่สถานศึกษา มีระบบการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา สามารถบริหารจัดการศึกษาได้คุณภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนและสถานศึกษามีคุณภาพ คือ ผู้เรียนมีพัฒนาการของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตร เฉลี่ยไม่แน่นอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สูงขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลดลงร้อยละ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง จากการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง โล่เกียรติคุณ สถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น ด้านการจัดการศึกษา ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ จากกระทรวงศึกษาธิการ โล่สถานศึกษาดีเด่นทางวัฒนธรรม ด้านการส่งเสริมการแต่งกายผ้าไทย หรือผ้าพื้นเมือง ระดับชาติ จากกระทรวงวัฒนธรรม เป็นสถานศึกษาที่มีระบบกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รายวิชาคณิตศาสตร์ ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน จำนวน สอง คน ได้แก่นางสาวบุญสิริบุญศรี และนางสาวปติญญาราชชมพู ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลวัฒนคุณาธร ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ประเภทนิติบุคคล โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา และรางวัลวัฒนคุณาธร ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ประเภทเด็กหรือเยาวชน เด็กชายกฤษดานครชัย จากกระทรวงวัฒนธรรม รางวัลเหรียญเงินระดับประเทศ การประกวดหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม เรื่องหลักสูตรฝ้ายงามครามสวย โดยใช้ใบหม่อนโมเดล จากคุรุสภา เป็นโรงเรียนที่ผ่านการประเมิน การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ระดับ เอส ซี คิว เอ ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลพระพฤหัสบดีระดับประเทศ การจัดการสวัสดิการ และสวัสดิภาพแก่คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ประเภทหน่วยงาน จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ การประกวดหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม เรื่องหลักสูตรฝ้ายงามครามสวย โดยใช้ใบหม่อนโมเดล จากคุรุสภา รางวัลหมู่ยุวกาชาดต้นแบบระดับประเทศ จากสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ การประกวดหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม เรื่องเผลอค้นหมี่อัตโนมัติ จากคุรุสภา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลงานการประดิษฐ์ จากการจัดนิทรรศการโครงการ Thailand New Gen Inventor Award สองพันยี่สิบเอ็ด ในงานวันนักประดิษฐ์ จากสำนักงานวิจัยแห่งชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นจังหวัดมุกดาหาร จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมุกดาหาร รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย โครงการปลูกฝังวัฒนธรรมความปลอดภัย ให้กับยุวแรงงาน ก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน เพื่อขับเคลื่อนความปลอดภัย และชีวอนามัยของประเทศไทย Safety Thailand ให้ครอบคลุมทุกภาคส่วน จากกรมสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงาน ชนะเลิศการประกวดคลิปวิดีโอ ในโครงการรณรงค์ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยสถานบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติ บรมราชชนนี สบยช ร่วมกับโครงการจูนโปรเจกต์ X ชนะเลิศการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับจังหวัด ประเภทลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร จากการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสี่ สถานศึกษามีระบบการประกันคุณภาพภายใน ตามกฎกระทรวงที่มีประสิทธิภาพ เหมาะสมกับบริบท และความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ทำให้ได้รับการประเมินความโดดเด่นจากสมส เป็นต้นแบบโดดเด่น ได้รับการยอมรับระดับชาติ ซี สอง มีพัฒนาการของผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ทุกมาตรฐานการศึกษาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสี่ ด้านคุณภาพผู้เรียน ระดับดีมาก กระบวนการบริหารจัดการ ระดับดีเยี่ยม กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระดับดีมาก มีนวัตกรรม Innovation หรือมีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ แบบอย่างที่ดี Best Practice เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติงานที่สะท้อนคือ ใบหม่อนโมเดล ขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและการศึกษา ระบบ Student Care เป็นเครื่องมือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นแบบอย่างให้โรงเรียนในสังกัด และพื้นที่ใกล้เคียง ศึกษาดูงาน ด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จากที่กล่าวมาข้างต้น ส่งผลให้โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา เพื่อเพิ่มโอกาสให้นักเรียนในเขตพื้นที่บริการ และพื้นที่ใกล้เคียง มีทางเลือกทางการศึกษา ลดการแข่งขันเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ โรงเรียนยอดนิยม และมีการบริหารจัดการที่มีคุณภาพในทุกมิติ เพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ได้รับคุณภาพทางการศึกษาที่ดียิ่งขึ้นไป